เอาเลยครับสวัสดีคนเดียวนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกครับ Bas za studio นะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม Call of Duty แบบสั้นๆนะเป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ได้ใจความนะก็คือ วันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Call of Duty ในโหมด Free for All แล้วก็ทำการเปลี่ยนปืนของเราเนี่ยที่เป็นจอห์นวิกนะฮะให้กลายเป็น เรียกว่าอะไรดีวะปืนคู่เหรอเนื้อคู่ไม่ใช่ละ ก็จะทำให้มันกลายเป็นปืนคู่นะครับนั่นแหละนะครับใส่ perk เข้าไปโอเค มาดูครับว่าจะโหดแค่ไหนนะครับสำหรับปืนคู่ของเรา เอาละสวัสดีกันด้วยนะ <laughs> เจอศึกหนักนะครับวันนี้เพราะว่าผมมากับปืนคู่นั่นเอง Let's go รู้ปากเฮ้ยรู้ปากคืออะไรรู้จักเปล่าฉันคือใครฉันคือโจโจ้ไงล่ะ อ๋อโอ้โหขึ้นไปต่อหน้า อย่างนี้เลย ปะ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  ไปไหนละ คนมันหายไปไหนหมด ตรงนี้ ไปดิเอา ด้านบนก็ยังไม่เว้น เดี๋ยวจะเปลี่ยนฝั่งกันบ้างนะ แต่ว่าขอจัดการคนก่อน เรียบร้อย จังหวะนี้ปืนคู่ไม่กลัวใคร มา รู้จักฉันน้อยไปแล้วฉันคือจอห์นวิทเวอร์ชั่นปืนคู่ เวอร์ชั่นมาหายสองตัวไม่ใช่ละ โอ้ โหผู้ชม โมอย่างงี้โมอย่างงี้ไฮ้ช่วงนี้มันลิ้นพันจังเลยเนี่ย โมอย่างดีนะครับสุดท้ายก็ตาย เอาใหม่ ในเอ้ยอยู่บนบ้านเต็มเลยเฮ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้ โห บังอาจปืนคู่ของฉันเลยนะ แม่ ปืนคู่เลยนะคนเมื่อกี้แน่เลย เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น มาผู้ชมผมจริงละ เปิดเพลงร้องได้เลยตืดตืด เอาจริงแล้วไฟ ปกติตาสมใจแน่ มันใครน่ะคิดว่าจะหนีพ้นเหรอคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ <laughs> ฉันไม่ได้จะหนีมันบอก แต่มันยิงไม่ทัน อะไรทำอะไรกัน ฮึบทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันบนนี้อ่ะ เฮ้อ อยากโดนอีกไหมนี่โอ้โหโดนหัวเต็มๆอ๋อ กระตุกกระตุกกระตุกโอ้โห ไม่ได้ตายเพราะอะไรนะตายเพราะกระตุก โต้ เสียงเดินมันท่วมท้น ต่อกันเลยมา ไปไหน ด่านนี้มันเจอกันยากนิดนึง ไหน มาอีก มาไหลเข้ามารัวๆเลยไม่กลัว คนมันไปไหนหมด เราต้องวิ่งหาแล้วครับคุณผู้ชม เสร็จไปหนึ่ง ใส่ลูกปืนแป๊บ สอง สามอ้าวแตกหมดเลยครับว้าเรียบร้อย สุดยอดจริงแจ๋วครับสำหรับปืนคู่แต่ว่าก็ยังเล่นไม่ทันนะเพิ่งได้มานะครับโอ้โห ได้มาเพิ่งก็มารีวิวเลย นี่ ยังไง เรียบร้อยครับนอนเลย <laughs> มาขออีกสักตาหนึ่งก่อนปิดคลิปแล้วกันนะครับ อยู่กับตาสุดท้าย ที่ท้ายจริง นะครับอะไรวะเนี่ยพูดเลยของเราโอเค อยู่กับนะครับอยู่กับปืนคู่นะครับเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมาก ฟึบ มาใครจะเป็นเหยื่อรายแรกนี่ไง โอ๊ยโอ้โหยิงมาอย่างนี้เลย เรียบร้อย อะไรน่ะโอ๊ยโดนใครฆ่า เฮ้ยระเบิด สไลด์ บ้า อะไรแกใช้สไนด์เหรอ ใจเย็น มาละมาละอุ๊บ โอเค ใจเย็นเข้าไว้ ใจดีสู้เสือ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ฆ่ามันซะ หวัดดีมองไม่เห็นฉันใช่ไหม เอาไว้ไหนดี เอาไว้นี่ก็ดีนะครับนี่ เสียงใคร มาทำอะไรแถวนี้ ไปฉันคือจอห์นวิทรู้จักปะ ไม่เอานะ เราจะเอาจอห์นวิท2คลิปไม่ได้นะฮะ ฉันคือบาซ่าไงล่ะใช่ไหม มา ปืนคู่เลยนะระยะไกลก็ยังได้อะครับ ก็มันวิ่งเข้ามาหานี่นะ <laughs> มา เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย ไม่ตายอีกไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับพี่น้อง เฮ้ยใจเย็นใจเย็น พระเอกพระเอกพระเอกโอ้โหไม่โดน ไม่เป็นไร โอ้โห โดนหัวเต็มๆฮะ โอเค ปืนคู่นะครับเป็นปืนที่ ก็ ต้องกะดีๆนะฮะสำหรับการสุ่มยิงเนี่ยดู ไล่ยิง <laughs> อย่างกับหนังบูนะฮะ เข้าหัวเต็มๆเรียบร้อยคือมันเป็นการสุ่มเข้าหัวที่แบบเป๊ะๆเลยนะฮะผมเคยลองแบบยิงเล่นๆแต่ก็เข้าหัวบ่อยมากนะฮะ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ลิ้นพัน โอเคครับท่านผู้ชมฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผม Bas za studio ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ โอเค bye bye ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผ ม
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a